คุณผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อห่วงรอบคัดเลือกของทีม
เป็นอย่างนี้ตลอดก็ดีเว้ย
วังไส้เดือนสวิตประเภทมือใหม่ รายนามผู้เล่นหมายเลขสองบังแจ็ค ต่อไปครับหมายเลขสี่ เรือ ตียุสุริยะโมสกุล ผู้เล่นหมายเลขห้า สิบเอกอภิรักษ์โมสกุล ผู้เล่นหมายเลขสามนักข่าวชลินปิ่นรักษา ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเอ็มเต็มระบบ ผู้เล่นหมายเลขเก้าพี่บุญเติมอ่ะวอร์มสองนาที เอาเลยนะพี่ ยะนะลมนิ่งๆแบบนี้ รักครึ่งเวลาสักห้าร้อยอ่า ไม่มีไฟนี่สูสีหกคนนี่แหละ รวมกันมาเลยครับวังไส้เดือนสวิต มีโอกาสมีโอกาสโอ้บังแจ็คได้บังเอ็มเยี่ยมแบบนี้ อ่าพื้นลื่นนะเอ็มระวังจับได้ เข้าที่เข้าทางเลยครับวันนี้กับขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกๆคณะ ที่มาทำการแข่งขันเทศกาลงานปีหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับจะข้ามไปฝั่งโน้นก็มีรถของทางวัดนะครับจัดเตรียมไว้ให้
ป้าว่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งจับ
ข้ามมาก็อยู่หลังท้าวเวส มาดูมาชมตะกร้อกันแล้วก็ ค่ำคืนนี้เป็นเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร อ่าเจ้าของเพลงนก จ๋าผู้ชมอ่าไม่ใช่กำนันนกนะ อ่านั่นคนละนกกัน เอาละเดี๋ยวได้ดูได้ชมกันรอบ คัดเลือกสามสิบวินักกีฬาเตรียมตัวรอบคัดเลือก
ป๊าถือให้
อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ตอนนี้ก็ เตรียมตัวนะครับเปิดไลฟ์ยัง
เปิดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเขียนแต้ม
อ่ะ กราบสวัสดีกับแฟนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับตอนนี้ก็ เริ่มจะทำการแข่งขันกันแล้วแรก ทีมของวังไส้เดือนเซอร์วิส พร้อม ปรบมือสักครั้งครับเริ่มทำการแข่งขันกด
อ่ะเอาให้ป้า
เวลาคณะแรก
ให้ป้าให้ป้า
แม่จุดนี้ลงสนามลมนิ่งเลยไว้ลักว่า เหมือนเป็นใจอยากจะให้เข้ารอบอ่าขยับ ไล่กลับไปพี่รัก ไล่นะพี่ยะนะบอกไว้ก่อนทำให้เยอะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
แต้มวันนี้ ไม่มากผมบอกไว้เลย ผ่านไปเข้ารอบแน่ไว้รักไว้ สิบคะแนน ไล่ก็ไปสิบห้าไม่เหมือนตอนวอร์มไว้รักไว้เออขยับ ศอกกับตะพิยะเยี่ยมยี่สิบแต้มครับเนี่ยแบบเนี้ยเข้าดีเลยนะตอนเนี้ย ลูกศอกหมายเลขสี่เรือตรีสุริยะโมสกุล เอาละสิบคะแนนครับ หลักช่วยกันนะเข้ารอบไปชิงวันที่ยี่สิบห้า ข้ามกลับมา ไล่ สิบห้าแต้มช้าไว้เอ็ม อ่าหกคนตรงคู่พับเพียบห่วงมือ รถมาก็จากถนนเพชรเกษมนะครับลงสะพานเลี้ยวขวานะครับเข้าที่จอดรถทางคณะ กรรมการด้านนู้นนะครับได้เตรียมเตรียมไว้ให้ อ่าสองช่องทางนะวันนี้เต็มก็เข้ามาด้านในนี่สายมือโคศกไหล เอาเลยลักเอาก่อนลักลมนิ่งแล้วดูยุ่งไปเข้าตอนนี้จบนะโอ้โหเนียนเลยครับยี่สิบ ไปนะโอ้หน้าเข้ารอบนะพี่อ้วนนะลมอย่างนี้นะนิ่งๆอย่างเงี้ย อ่าขยับ เอารูใหญ่ก็ได้ไว้เอ็มไว้ ข้างห่วงสิบห้า แพ้กันไปพิยะ ไหลกันไปสิบห้า ไหลสิบห้าคะแนนครับไปเลขสี่ได้แต้มมาแล้วรัวไปก่อนรัวไปก่อนเข้าที่เข้าทางได้เลยวันนี้มีแฟนคลับมานั่งรอชมอยู่ ตั้งแต่บ่ายนะวันนี้ ตะเปียบเขาบอกไอ้บัวล้านมาเปล่านี่มานั่งอยู่นี่อ่า ติดตามมาวันนี้ไปยันราชบุรีนู้นไปเชียร์บัวล้านเขาบอก
ลูกอะไร ลูกอะไร
อ่าได้แต้ม เอ็มเต็มระบบไหลสิบห้าแต้ม เยี่ยม ดีนะเอ็มไว้ไปง่ายไว้โอ้เอ็มมันก็ซุ่มซ้อมได้มาพบมาปิ๊งเลยวันนี้เออขยับ ซ้อมกับแจ็คกันนะแจ็คที่ไม่ได้เล่นกับชุดนั้นก็ไม่อยากจะพูดข้ามกันไปคนขี้เกียจนะนะ อ่า เอาละ ตัดหน้าเท้า แต่สิบคะแนนใจเย็นไว้เอ็มไว้ ช่วยกันช่วยกันเอาละตั้ง ไหลกลับมา แต่สิบคะแนนช้าไว้ช้าไว้เอ็มลอยไว้เยี่ยมแม่ค่อยๆไม่ต้องรีบสอบยี่สิบ
สวัสดีนะคะ กลับมาพบกันรอบกลางคืนอีกรอบนะคะ
ไล่กลับไปสิบห้า
รอบมืดนะคะ
มาพบกันคืนที่ห้า
ที่วัด ไร่ขิงนะคะพระอารามหลวงนะคะ
ของเทศกาลงานวัดผู้ชมครับเดี๋ยวนี้
อันนี้คณะแรกนะคะ
ก็
หวังไส้เดือนเซอร์วิส
กราบนมัสการครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมหากำไลผู้ชมวัดโคกขเหมา
ตอนนี้ทำคะแนนไปหกสิบคะแนนนะคะ สวัสดีคุณเอกชัยนะคะคุณสมพงษ์คุณ
ประสานงานจัดการแข่งขัน ท่านกำนันสมบัติกันเกิดหรือว่ากำนันเปียก
ทวีนะคะคุณพงษ์นะคะ สวัสดีเฮียชัยนะคะ
กำนันตำบลสงขดอง ก็อีกหนึ่งท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันผู้ชมสิบคะแนนครับหัวเอ็มเต็มระบบเมื่อกี้หลวงพ่อกำไรก็อยู่ตรงทางเข้าเนี่ยนะเปียก
คุณชัยแดงคุณมงคล พร คุณมงคลนะคะคุณพรคุณศักดิ์ชัย
นี่นี่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้เจอแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนั้นละ
พี่ พี่น็อตคุณคุณพินโยนะคะ
รถตู้ยังจอดอยู่
คุณสงกรานต์
อ่าเมื่อกี้หลวงพ่อ
มาโนดนะคะ
น่าจะมา
คุณศรีไพร
เที่ยวงานหรือไงนี่แหละได้พูดคุยกันเล็กน้อยเมื่อกี้ไหลสิบห้าคะแนนครับหมายเลขสาม
บางแจ็คฉัตรชัยนะคะคุณเหลืองศักดิ์
นะเปียกอยู่ไปตรงแอมบูเลนซ์นั่นนะข้างใต้ รถหลวงพ่อจอดอยู่ตรงนั้นถามหานะเปียกอยู่
สวัสดีคุณ
ไหลกันไปสิบห้า แปรกันไปเก้า
คุณอุกิตนะคะ
เอาละสามตั้ง
ก้อยเพชรเกษมคุณสุวิทย์
ขอ เข้ารอบแล้วกันพี่บุญเติม
พี่ยาวสวัสดีค่ะปอเป้ปืนโตนะคะ
อ่าแต่วันนี้พี่บุญเติมเข้ารอบนะเดี๋ยวหมดงานตะกร้อก็จะไปตกปลาอีก
คุณประชุมคุ้มผล คุณโสพลนะคะคุณสุธีคุณน้อยนะคะ
เช้าไว้ อ่าเตรียมเปิดบ่อเปิดวังไว้เลยตั้งมา
สนธยามาสว่างคุณนิรุต
แปลกันไปเอ็ม ยังไงไว้เอ็มไว้คู่อยู่ทางนี้ไว้เอ็ม
คุณปิยบุตรนะคะคุณลุงศักดิ์
มาด้วยกันไม่ใช่หรอครับไปหากันดู
คุณฟาลุกนะคะ คุณวันลบ
เออสิบห้า
คุณคงพนุษเหรอคะ
สวย ไม่น่าได้น่าเข้ารอบในเอ็มนะแปดร้อยกว่าแต้ม
คุณธนกรชัชวานคุณ ชนะรักนะคะ
ไม่เยอะไม่เยอะ สิบห้าแต้มเนี่ยลักเนี่ยข้างโค้งข้างเปล่าเก็บหมดเลยลักเข้ารอบนะ
สวัสดีค่ะคุณอนันต์นะคะ
สิบห้า
ใช่ค่ะ
ไล่ไผ่ผลินนะ
แต่ก็ผู้หญิงตกรอบไปแล้วค่ะ
ไล่เยี่ยม สอบอย่างเดียวพี่ขาว
คุณทยานะคะคุณสุพจน์
หัวไหลไปบุญเต็ม ไล่สิบห้า
คุณชาวลิตนะคะสวัสดีค่ะชุนชวนเจริญ
แม่เบอร์เจ็ดเยี่ยมผู้ชม กับสวัสดีเฮียชัยใช่ไหมเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
คุณปานแย้มนะคะคุณเจริญคุณจำนงนะคะ
อ่า ขยับ ไหล่พี่ขาว
สวัสดีพี่ธนิตนะคะ
หัวไหล่แป้ง เอาละช้าไว้เอ็มร้อยไว้เออลงมาเราประคองแปร
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคณะแรกนะคะสำหรับวังไส้เดือนเซอร์วิส
นี่แหละครับ ข้ามกันไปบังแจ็ค
ตอนนี้ทำคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยค่ะเพิ่ง
สวยเบอร์เจ็ด ข้ามกันไปบังแจ็ค
เพิ่งเริ่มทำการแข่งขันนะคะ
ว่าแล้วกลับมาเหมือนเดิมขยับ ไหลอ่า ของหลังอภิรักษ์ สิบเอกอภิรักษ์ผลสกุล อนนท์ลัวตีผู้ชมอ่ะเข้ามาชมมานั่งเลยนะครับคุณลุงที่ยืนเสื้อสีฟ้ายืนครับเดี๋ยวหงายท้องไปเดี๋ยวยุ่ง อ่าคุณลุงมานั่งก่อนครับเพราะว่าเราก็อยู่อีกไม่นานนะครับนั่งเถอะครับอ่านั่งเถอะครับ สวยครับแต่หน้ามืดหงายหลังไปไม่มีใครพาไปส่งโรงพยาบาลนะ ลุงเสื้อฟ้าครับเดินครับ อ่าถ้าไปดูลุงก็กลับบ้านไปเลย อ่า เห็นไหมพอจะเข้าต้องอ่าเข้ามาเลยครับลุงไอ้เชือกแล้วเขาไม่ได้กั้นว่าห้ามเข้า
สวัสดีค่ะคุณดำรอเดี๋ยว
ไม่ใช่สายสิญจน์นะลุงนะเข้ามาเข้ามา อ่า ได้แต้มพี่บุญเติมห้านาทีผ่านเฮ้ยแต้มดีนะเนี่ย
ตอนนี้ห้านาทีนะคะทำคะแนนไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนน
เอ็มร้อยยี่สิบห้า พอได้ เอาละตั้งแต่กลับไป
คุณดำรอเดี๋ยวสวัสดีค่ะคุณบรรพตสวัสดีค่ะ
สิบ ช้าไว้ช้าไว้ เยี่ยมเลยละตอนไป
คุณปานีตนะคะสวัสดีค่ะ
พิยะเข้ารอบแล้วพิยะแปดร้อย หน่อยๆเอง
กราบนมัสการหลวงพี่เฉลิมชัยม่วงรอดนะคะ
เออ เดี๋ยวดึกลมแรงผมบอกไว้ก่อนเออดึกลมแรง
เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้หลวงพี่
ไหล เอาละช้าไหมแต่พี่บุญเติม
สวดคาถาให้เลยค่ะ
แต่หัวไหลนี่ก็ร้อยกว่าแต้มแล้ว
ถ้าผ่านพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ถ้าเราชนะสงขลา
ที่เหลือให้รักกับพิยะรับผิดชอบเข้ารอบแน่
นครปฐมก็จะได้เข้าชิงนะคะ เดี๋ยวให้นิมนต์หลวงพี่สวดเลย
ขอคนละร้อยนะ สิบคะแนนครับพิยะแต่แต้มเอ็มได้ไหมร้อยหนึ่งได้ไหมได้นะเออเบอร์สองได้ไหมเฮ้ยกูว่าแล้วไง
สวัสดีคุณพรภัยค่ะ สวัสดีครับไนท์
มาทำเพื่อ เอาละตั้ง เออเอาละไว้นั่งได้นั่งได้คืนนี้ละมึงแหลกละคืนนี้นะ
สวัสดีพี่แดงดอตูมนะคะ
คืนนี้ละนกร้อยอุไรพรผู้ชม
คุณสุพจน์มาริแย้มคุณจรัน คุณสุรชัยนะคะคุณวิทยาคุณอ้น
อ่าขยับ ไล่กันไปสิบห้า
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ไปได้ไปได้พี่ขาวสามท่าก่อนพี่ขาวหัวไหลแปรเรามันแง่แปรกระด้งอ่าหลักไว้ตั้ง แปรกับไปสี่ ไล่กับไปสิบห้า
สวัสดีนะคะสวัสดีผู้ชมทั้งร้อยกว่าท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่อยๆ ใจเย็นครับใจเย็น อ่าขยับ แปรกับไปสาม สวยเบอร์เก้า
ถ้ายังไงใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ลายอย่าทอดอย่าทอด ตั้งมา
รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
แปรกับไปพิยะ ได้นะ ประมาณ หกนาทีเศษ
พรุ่งนี้นครปฐมรอบ
หกนาที ลงมาแล้วไงเป็นไง
รอบรองชนะเลิศนะคะสิบโมงสี่สิบ
ลาย สิบห้า ข้างห่วงเอ็ม ของเราแบบนี้ของเรา
เดี๋ยวสิบโมงสี่สิบแอดมินไลฟ์สดให้ชมนะคะรอบรองชนะเลิศ
เอาละบังแจ็คเยี่ยม สวยครับบังเอ็ม ลายสิบห้า ลายโอ้โหเว้ยเก้าตั้ง
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จอย
อย่าทอดอย่าทอด
ผู้ใหญ่จอย
ผู้ใหญ่จอยมาแล้วสิบคะแนนครับพี่ขาว
ผู้ใหญ่ใจ ลูกอะไร
จะลินปิ่นรักษาหัวสิบคะแนน ได้แต้ม หวังไส้เดือนสวิตผู้ชมสนับสนุนนะ ชุดแต่งกายผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณชาลีฟ
ผู้ช่วยการอุบล จากมหาชัยครับชุดนี้ถ้าเข้ารอบมาวันนี้คงจะรวยละ
สวัสดีนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณชาลีฟ
อ่า นั่งเลยนะครับคุณพี่มาจากหนองแขมเลยวันนี้เอาคันใหญ่ไปเลยนะคุณพี่นะวันนี้นะ
สวัสดีคุณไกรสันนะคะคุณนำรอเดี๋ยวแชร์แล้ว
อ่านั่งเลยครับนั่งเลย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อ่าขยับ
คุณกิเหรอคะกิกิ
วันนี้ล่ะดูกันเอาร้อยสี่สิบห้ากลับขอบพระคุณนะครับมาชมทุกคืนเลยคุณพี่
คุณกิษดาสวัสดีค่ะ คุณนเรศสวัสดีค่ะ
อ่าขยับขยื่น
คุณจรันสวัสดีนะคะ
ข้ามกับไปวิยะ ข้างบวงสิบห้าต้องสามลูกแล้วพี่บุญเติมตะก้อผมว่าเออ
สวัสดีคุณสมศักดิ์นะคะเสรีสำราญนะคะ
ผมว่าโดนฝุ่นผู้ชม น้ำแบบนี้ก็ไม่ไหลนะถ้าไหลก็จะมาฉีดให้เตรียมสายยางเรียบร้อย
สวัสดีนะคะคุณน้องเพชรบุรีนะคะน้องวังบัวนะคะ
น้ำยังไม่เปิด น้ำยังไม่ไหล สิบคะแนนครับพี่ขาวลมนิ่งๆเอาก่อนเลยพี่ขาว
สวัสดีคุณวินัย หัว
หัวสิบคะแนนเบอร์สามได้แต้ม ไหลสิบห้าคะแนนครับเบอร์สาม อ่าสวัสดีครับปอต่อนนี้นะ
สวัสดีค่ะคุณชอช้างเท้าผานะคะ
ต่อนนี้ต่อนนี้ เอาละไล่ไม่เยอะปอ
คุณมณิษฐ์
เก้าเก้าห้าแล้วก็พันแต้มแล้วก็พันร้อยสามสิบแล้วก็พันสามร้อยสิบห้าแต้มไม่เยอะ
ป้า
สบาย
ป้า
อ่า
จอยบอกว่าหน้าแข้งลูกละสองร้อย
เอาละ ฮะ
หน้าแข้ง
เอาละเขา นักแข่งพี่บุญเติมลูกก็สองร้อยนะ
ค่ะ
จัดไป
แชร์แล้วขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับจัดให้เลยครับขอมาจัดให้
วันนี้อาวุโสทำให้ลุ้น
อ่าขยับก็เยี่ยม
โอ้โห
เดี๋ยวก็อัดฉีดได้ไหมผู้ใหญ่จอย
แอดมิน
ไม่เอาแต้มก่อนพี่บุญเติม
แอดมินแทบจะน็อก
สิบห้าคะแนนเบอร์สี่ได้แต้มแม่ไว้รักหน้าไปได้ไว้รักไว้
ไปหยุดประมาณหกนาทีค่ะ
เวลากับแต้มบูบี้กันดี
หยุดไม่เข้าเลยแต่ก็ไม่เข้าเลยหกนาที
เออโอ้โหมาแล้วแต่เปียกเช้ามาวันนี้ใช้สิทธิ์หลวงพ่อกำไรสดตกรอบแล้วล่ะ
จากสามร้อยกว่าเขาเพิ่งเตะอยู่ร้อยกว่าจนเขาตามมาเกือบทัน
เอ อยุ่งเลยนะ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยสิบคะแนนครับเบอร์ห้า ทำเป็นเล่นไปนะเปียกพื้นอย่างนี้ล่มอย่างนั้นโอ้โหเดือดร้อนละ
สวัสดีครับหนึ่ง
ข้ามกลับไปอีกเยี่ยม
โอ้
ข้ามกลับมา
โก
ไล่กันไปสิบห้า
หนึ่งถามว่า
ช้าไว้
วันนี้นครถมจอด
เอาละตั้ง
รอเขาหรอ
อ่า เข้าไปใบก็แจ็คแปใช่ไหมสิบคะแนนเยี่ยมเห็นไหมลมมาแจ็คไว้อย่างที่เราคุยกันถ้าลมไม่มาเล่นท่าบนถ้าลมมาเล่นท่าล่างถูกต้อง
อันนี้เป็นตะกร้อลูกสีเขียวค่ะอันนี้เป็นตะกร้ออาชีพ
ตัดลมตัดลม ไปเรื่อย
ถ้าเห็นลูกตะกร้อเป็นสีเขียวไหลสิบห้าคะแนนค่ะ
สองร้อยห้าแต้ม หลังเท้าโอ้
แต่ถ้าที่เมื่อกลางวันที่ไลฟ์นะคะเป็นลูกสีเหลือง
โหยี่สิบแต้มถ้าเข้านะ แต่ก็ไปห้า
เป็นตะกร้อลูกเบาค่ะลูกเซปักอันนั้นเป็นตะกร้อสากลนะคะ
เอาละเจ็ดตั้งเอ็มไว้ลอยไว้เยี่ยมไว้ละ
จะมีแปดท่าเป็นท่าละสิบแต้มหมดเลยค่ะ
เยี่ยมเอ็ม โอ้โหไหลบางแจ็คเนี่ยแจ็คได้สามท่าโอ้โห
สวัสดีพี่เชนนะคะ
เฉียบขาด
ลูก
เล็งให้ดีนะบางเอ็ม ไหลสิบห้าคะแนนครั้งที่สองบางเอ็มจัดไป
สวัสดีคุณวิโรจน์นะคะคุณวิโรจน์มหามิตรมงคลนะคะ
ศูนย์สี่นะศูนย์สี่นะ บางแก้วมาแล้วผู้ชมตอนนี้
ป๋าขาวสวัสดีค่ะ
สิทธิปตะกโลอ่าเดี๋ยวได้ดูได้ชมประเภทของไข่
คุณลำไยคุณภาคภูมิสวัสดีค่ะ
สองคณะ เยี่ยม
คุณสันติภาพนะคะ
เอาละสิบ
มันจะม
ติดภารกิจ
ีตะกร้อสากลกับตะกร้ออาชีพนะคะ
แต่ก็ อาวุโสที่ราชบุรี
มันจะต่างกันนะคะ
วันนี้นะเปียกผมได้เหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าแล้วก็ปฐม
กติกาก็ต่างกันหมดเลยค่ะ
สองสามปีติดแล้วนะทำเป็นเล่นไปอ่า ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับไอ้หลำหัวหลานพรุ่งนี้ไอ้นี่เขาบอกพรุ่งเจอกับหลวงตา เอาเถอะเกียมเถอะกุฏิพังแล้วพรุ่งนี้
วันนี้นครถม นครถมจอดรอไปหกนาที
ไม่รู้ใครเป็นใครนะ แม่
โอ้
ดูนะครับคนนครปฐมนะเปียกจะไปโด่งดังอยู่สงขลานู่นไม่ว่ากันช้าไว้ นะลูกเพื่อนนะถามจริงลูกเพื่อนเชียร์ใครเชียร์สงขลาหรือว่าเชียร์คอนถมพรุ่งนี้
ถามเบอร์สองเมาหรือเปล่า
เจอกันเนี่ยเชียร์ใครเอาตรงๆเลยผมไม่โกรธ
เมื่อกี้ลูกอะไรเมื่อกี้ลูกอะไร
ไม่โกรธอ่า
ฮะ
ไม่โกรธครับแต่ถ้าบอกว่าเชียร์สงขลาไม่จะวางไม้ลูกไปถีบไหม
สวัสดีค่ะพี่ธนิตจากฉะเชิงเทรานะคะ
อ่าขยับ อ่าหมาบ่วงเมื่อกี้คุณแม่เมื่อกี้หมาบ่วงนะ
มาบ่งใครอ่ะพี่ยะเหรอ
สิบเอ็ดนาทีผ่านแต้มเท่าไหร่ครับเฮ้ยแต้มดีนะเปียกเนี่ยไล่แปดร้อยสี่ห้าเข้ารอบเลยทำเป็นเล่นไป
จริงเหรอ ยังไม่ชิงค่ะพรุ่งนี้รอบไฟค่ะ
เออ ชิงยี่ห้านะพิยะแล้ววันนี้เป็น
พรุ่งนี้รอบไฟนครปฐมเจอสงขลา
สี่เสื้อเป็นงานแรกด้วยนะเปียก นี่ฟังไส้เดือนเซอร์วิสของผู้ใหญ่จอยสาขาสองนี่เขาก็มีงานจัดอีกสองสามที่นะชุดเนี้ย
สวัสดีคุณสุทธิพรดวงมณีคุณสุราชนะคะ
เออขยับขยื่นเดี๋ยวเราจะไปแพร่ขยายกระจายที่
ถ้าอะไรทำคะแนนมากที่สุด
นู่นกันนะเปียกแต่แถวกระทุ่มแบนนะไปไม่อยู่ทางนู้นทางนี้ไม่ไหวแล้ว
ตบหน้าเท้าใส่บ่วงค่ะ ลูกตบหน้าเท้าใส่บ่วงที่น้องดาวเล่นผู้หญิงเล่นนะคะ
กว่าจะได้ลูกละร้อยเกือบตาย
ถ้าใส่บ่วงหกสิบคะแนนแต่ถ้าเป็นตะกร้อผู้ชายเล่นกันที่เขาเล่นได้เยอะสุดก็คือไฟเข่า
สู้กันทางนู้นดีกว่า อ้าวเช้าไป ปีหน้าเหมือนเดิมนะเปียกนะ ประกอบกาศเขาเชิญข้ามปีอยู่แล้ว
ไฟเข่าสี่ไฟเข่าสี่สิบคะแนน
อ่าไปเหมือนเดิมไปเหมือนเดิม
แชร์แล้วคุณภาคภูมิขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปรวยกันที่นู่นละ สองร้อยสี่สิบขอเข้ารอบไว้รักโว้ยแม่งานนี้เป็น
โก
งานใหญ่หรือว่าเป็นถ้วยใหญ่ถ้าบอลก็ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนลีกละ
ป้า วันนี้มีแต่คนถามว่านครปฐมต่อเวลาให้เขายัง
อ่า เอาละ ดักหน้าเท้าสิบคะแนนครับเบอร์เก้าได้แต้มบวงอ่ามาเลยมาเลยสิบสองนาทีผ่านสองร้อยห้าสิบ ไหลบุญเติม
โบพี่สมนบอกว่า
แต่เข้าไปไปเข้าไป
พี่สมนบอกว่ามาไม่ทัน
ช่างกลับไปอีกใครมาไม่ทัน
พี่สมน
สมนใช่ไหมอ่ามาไม่ทันก็ สบายเลยมาร์คพ่อมึง อ่า เอาเราว่า
สวัสดีคุณสวัยนะคะ
ข้ามกลับไปอีก
คุณชัยแดง
ถามว่าใครว่าบังไฟพอดี
สงขลาเยี่ยม
พอสมปอง
มากเยี่ยม
เยี่ยมสมปองตอนนั้นลงที่ไหนนะสมปอง
สวัสดีครับ
พอสันเจ้าพ่อโอ้โหช้าๆ
สงขลาเหรอคะสงขลามีพี่หน่อยซีดานค่ะ
ไม่น่าเอากลับมันน่าปล่อยไว้นู่นเลย เอาละเจ็ดตั้งโอ้สบายนะเปียกไล่พันร้อยสามสิบเข้ารอบเข้าเลยอ่ะ
พี่หน่อยซีดานนะคะ อมร มีเอพร้อมมิตร
อ่าเพราะว่าพันสามพี่โก้เขาเข้านี่เขาตีนะเปียกเป็นสองนะอีกสองทีมเขาแย่งกันเข้าแล้วทีเนี้ยบางแก้วนี่สุวัสดิ์ก่อสร้างนี่แล้วก็นนทบุรีเนี่ยนะเปียกสามทีมนะเปียกเล่นใครอ่าสามทีมเนี่ยแย่งกันเข้ารอบอีกสองทีม ผมให้นะเปียกกับพี่โก้เข้าแน่บางแก้วสุวัสดิ์นนท์แค่เนี้ยพันร้อยสามสิบก็ตั้งไว้ บางแก้วหนี อยู่เป็นด้วยนะบางแก้ว
ป้า
นี่ถ้าบางแก้วไม่มานะนนท์
สวัสดีค่ะพี่แดงอุทัย
อ่า เปียกแม่งแสบสวงเลย
คุณอุทัยก้านเหลืองนะคะ
วันนี้แต่ว่าเชียร์บ้านเรานะเปียกนะแต่คนบ้านเรามันไม่เล่นให้บ้านเราวะดิดักเข้าไปอีก
โก โก
เออขยับ
โก
เดี๋ยวเตะเสร็จต้องกลับราชบุรีอีกอ่านี่รับผิดชอบ
โก
มอไซค์สิบ ฮะ อ่าว่ากันไป ไล่กันไปสิบห้า
โกโก
เอาละตั้งเอาได้แต้มเอ็มลูกไหลเข้าไว้บังบอดี
โก ลาย
ไหลไหลเต็ม
ลายเต็ม
ไหลเต็มนะ
พี่แดงอุทัยเขาถามว่าวันนี้เขาไปเชียร์เลยเตะไม่เข้า
เออใช่ใช่
<laughs>
ไม่กลัวแต่ก็ไม่สนุกนะเปียกคอนถมหยุดให้เจ็ดนาทีวันเล็กไม่เตะเขา ให้ให้พวกทีมชัยภูมิเขาคึกกันหน่อย
อ๋อโอเคค่ะ ฮะ
แม่งสามสามอยู่นานไอ้นั่นเตะร้อยยี่พักเดียวสองเก้าเกือบทันกูแล้วไหมล่ะหลาย
อ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวส่ง เอา
แม่งข้ามกันไป
อ๋อเติมน้ำมันเติมน้ำมันให้เต็มถัง
ดักหน้าเท้าไว้ วันนี้ถ้วยใหญ่ผู้ชมใครตกรอบวัดไร่ขิงนี่น่าเสียดายผู้ชมนะถือว่าเป็นวัดที่ว่ากันว่าเก่าแก่แล้วก็
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ต้องจอดแวะเลยนะ สวัสดีครับปู่
พระคู่บ้านคู่เมืองผู้ชมของจังหวัดนครปฐมสิบคะแนนครับหมายเลขสี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาละตั้ง
สวัสดีค่ะผู้ช่วยสงกรานต์อุบลนะคะ
ลุยเลยลุยเลย สามร้อยยี่สิบห้า
พรุ่งนี้รอเชียร์ทางไลฟ์สดโอเคค่ะ
ทีมของผู้ช่วยการอุบลผู้ชมชุดนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่แดง
จากวังไส้ เดือนสวิตนู่นบางยะแพรกเหมือนกันอ่ามาจากหมู่หก
คะแนนตอนนี้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนน
กระทุ่มแบนดอนใจดีรวมกันมา สองยงเลยว่าสามร้อยยี่สิบหนังเมื่อไหร่จะฉายสักทีว่าเปิดตั้งแต่บ่ายสองละ อ่าเอาละตั้ง หมาบ่วงสิบห้า เขา เยี่
โอ้
ไม่ได้เปิดมาหลายวันแล้วภาพยนตร์วันนี้เปิดไม่เลิกเลยเอา
ศอกบันเอ็มลูกละสองร้อย
เอาละตั้งสองเบอร์เจ็ดลูกก็สองร้อย
ผู้ใหญ่
แล้วก็นักแข้งเบอร์เก้าลูกก็สองร้อยถ้าเข้านะถ้าไม่เข้าไม่ว่ากัน
สวัสดีคุณไพฑูรย์สมบูรณ์ศิลป์ค่ะ
โค้งยี่สิบ
เมื่อไหร่จะได้ดูโคศกเตะบ้าง
สามสองศูนย์สิบห้านาทีผ่านสามร้อยยี่สิบ
พรุ่งนี้ไงคะ ตอนนี้ไลฟ์สดทุกวันเลยนะคะตอนนี้
โอ้โหพิยะไม่ขึ้นเลขสี่ห้านะตกรอบผมบอกไว้เลย
โคศกแข่งกีฬาแห่งชาติอยู่ค่ะ
พยากรณ์ได้เลย
พรุ่งนี้ไลฟ์สดตอนสิบโมงสี่สิบ
ไม่ขึ้นสี่ห้าตก อ่า
ไลฟ์มาสามวันแล้วค่ะโคศกแข่งกีฬาสูงอายุ
เนี่ยลมไม่มีเลยครับ แต่มันไม่ถึงดวง
แต่ก็สากลนะคะ
แต่กับไปสาม เอาละตั้งหลังเท้า โอ้โหยุ่งแล้วเว้ยพื้นก็ลื่นด้วยอันตรายนะบอกไว้ก่อน
หมูหมู เดี๋ยวถ้าเข้าชิงเดี๋ยวพาไปกินข้าว
จับได้จับได้ มีโอกาสทำไม่เยอะก็ไว้
สวัสดีคุณปัญญานะคะ
อ่าขยับ อึ๊บสิบห้าคะแนนไต่แต้ม
สวัสดีค่ะ ไหลเต็ม
ไหลเต็มครั้งสุดท้าย ไหลเต็มไปหนึ่งท่าผู้ชม สวยครับอีกสิบ แต่กันไปบุญเต็ม เอาไว้แจ็คไว้เนี่ยเบอร์สองเนี่ยแต้มเยอะปิยะ
พี่แดงบอก
เนี่ยเบอร์สองเนี่ยเข้าแน่ สวยครับ
พี่แดงบอกพรุ่งนี้รอเชียร์ทางไลฟ์สด
เอาละตั้งตรงนี้ละเจอกับหลวงตา อ่า
พี่แดงพี่แดงบอกรอเชียร์ในไลฟ์สดนะ
ขยับ ไหล ศอกค่อยๆข้างห่วงสิบห้าแม่ลมมาเหมือนกันทุกคนนะฝนน่าจะตกอยู่ทางแม่กองนู่นเขาบอกแต่แต่ที่นี่ไม่ตกแน่
สงขลา สงขลาชนะใครไว้เขา
เอาละตั้ง
เขาถาม
สวยครับผู้ชมเยี่ยม แต่ค่อยๆสงขลาวันนี้ชนะนู่นเลยครับอยุธยา
วันนี้ อ๋อวันนี้วันนี้สงขลาเจออยุธยาใช่ปะ
ใช่ไหม เยี่ยม ไล่กันไปสิบห้า
วันนี้สงขลาชนะอยุธยาค่ะ
เอาละตั้ง แต่
แต่แต้มแต้มแอดมินไม่แน่ใจนะคะ
ค่อยๆค่อยๆ สวย ไหลเฮ้ยเฮ้ย อึ๊บไก่เคียงไว้ขยับ แต่กันไปหมายเลขเก้า สาม